อัปเดตข่าวสารยังมีเสียงสะท้อนจากประชาชนภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง กรณีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ด้วยในภาคอีสานเสนออยากให้รัฐบาลจ่ายเป็นเงินสดและไม่จำกัดระยะพื้นที่การใช้เงิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จิราพร ศรีกองคาม ชาวท่างาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม แสดงความเห็นต่อนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลจะแจกเงินให้กับประชาชน อายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่จำกัดการใช้เงินในรัศมี สี่ กิโลเมตร โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า แต่อยากให้มีการทบทวนหลักเกณฑ์ในการใช้เงิน ไม่ว่ารัศมีในการใช้เงินหรือเงินหากได้รับเป็นเงินสด จะทำให้การใช้จ่ายได้สะดวกมากขึ้น
เช่นเดียวกับคนอำเภอเมือง
เมืองนครราชสีมาบอกว่า การจำกัดรัศมีการใช้เงินในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามบัตรประชาชน ทำให้การใช้เงินไม่ตรงความต้องการ และในหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบท มีแต่ร้านขายของชำขนาดเล็ก จึงอยากให้มีการเปิดให้ใช้เงินได้ครอบคลุมทั้งอำเภอ เนื่องจากในพื้นที่ชุมชนแทบจะไม่มีร้านค้าใดที่สามารถใช้เงินดิจิทัลได้เลย ส่วนเจ้าของร้านขายของชำในตำบลศรีมุม อำเภอเมือง นครราชสีมา มองว่านโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ท้ายที่สุดแล้วจะกระจุกอยู่ร้านค้าขนาดใหญ่ และร้านสะดวกซื้อของกลุ่มทุนใหญ่เท่านั้น เพราะร้านขายของชำเล็กๆที่กระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้าร่วมโครงการ เนื่องจากเท่าที่ฟังมาร้านที่เข้าร่วมโครงการต้องใช้เงินลงทะเบียนร้านละ หนึ่งหมื่น บาท ต้องทำเรื่องเบิกเงิน หลังจบโครงการไปแล้ว ซึ่งกินระยะเวลานานถึง หก เดือน และต้องทำเรื่องหักภาษีอีกจำนวนมาก ในขณะที่สภาพความเป็นจริง ร้านขายของชำจำเป็นต้องนำเงินมาหมุนเวียนในร้านค้าตลอดทุกวัน ดังนั้นนะคะจึงไม่มีใครอยากเข้าร่วมโครงการนี้แน่นอน ถ้าหากรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่จริงๆ ก็ต้องพยายามโฟกัสมาที่ร้านขายของชำ ว่าทำอย่างไรเขาจะได้อยากเข้าร่วมโครงการมากๆ เพราะแถวชนบทในเขตรัศมี สี่ กิโลเมตรส่วนใหญ่ ก็จะมีแต่ร้านขายของชำกันทั้งนั้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาท นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานโดยระบุว่า ขณะนี้โครงการดังกล่าวเป็นไปตามกรอบที่นายกรัฐมนตรีกำหนดในระยะเวลา สิบ วัน ให้มีความชัดเจน ซึ่งได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมเรื่องการจัดตั้งคณะทำงานกรอบระยะเวลาในการดำเนินการ
การ
และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ